สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมกันเลยและสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมาก เพราะว่าเป็นวันแห่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงจังหวะเดือนที่เป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ เกิดในคศอะไรก็ตาม ขอเพียงให้ท่านจำไว้ว่า ราศีกุมนี้หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทารอตนี้ และอิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ แล้วก็ในอิงจากไพ่ทารอต เพราะว่าในไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปกังวลซีเรียสว่าท่านจำเวลาเกิดตกฟากไม่ได้นะคะ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ เดือนธันวาเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นช่วงจังหวะดวงของท่านที่เกิดราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในที่นี้หมายถึง โดยพื้นฐานดวงของท่านแล้วช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะได้ ท่านจะได้โอกาสดี จะโชคดี จะได้โอกาสดีได้ไปเผชิญโชคลาภ ได้เผชิญโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดน หรือได้ไปเผชิญโชคลาภใน แหล่งที่เรายังไม่เคยพบเจอพบเห็น แล้วก็นำสิ่งที่เราเห็นนั้นมาเป็นความคิดเป็นไอเดีย ในการที่จะมา ดำเนินวิถีชีวิตนะคะมัน เพราะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านท่านจะมีสถานการณ์ว่าจะไม่ได้อยู่นิ่งกับที่ท่านจะมีเรื่องราวที่จะต้องได้ไปนั่นไปนี่นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแม้นว่าท่านไปใน ถิ่นที่ แหล่งที่เป็นการท่องเที่ยว นะคะหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนต่างชาติ พลุกพล่านอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาของท่านดีนะคะช่วงนี้ เพราะว่าท่านจะได้ไปเผชิญกับโชคลาภในสิ่งที่ท่านไม่เคยพบเจอพบเห็น แล้วก็จะเกิดไอเดียที่ดีๆขึ้น นำสิ่งเหล่านั้นมาประยุกต์มาใช้ในการดำเนินวิถีชีวิตนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ และในช่วงเดือนธันวาคมนี้ สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดราศีกุม คือขอให้ท่านอย่าอยู่นิ่งกับที่ ขอให้ท่านนี้เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวขยับขยายหมายความว่า อาจจะไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวตรงนั้นหรือว่าจะไปเที่ยวตรงนี้หรือว่าไปดูงานตรงนั้น ไปดูงานตรงนี้ หรือท่านทำงานที่เป็นหน่วยงานที่ว่า ไม่ได้อยู่กับที่ต้องออกภาคสนามอย่างนี้จะประสบความสำเร็จดีมากเลยจะเป็นจังหวะช่วงดวงของท่านดีนะคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องแห่งการงานการเรียนก่อนนะคะ สำหรับด้านหน้าที่การงานท่านที่เกิดในราศีกุมก็ถือว่าท่านโชคดีมากเลยในด้านการงาน ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่ จะมี จะมีคนเข้ามา บริการรับใช้ดีมากๆเลยจะมีคนเข้ามา support จะมีคนมาสนับสนุน จะทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ก้าวหน้าก้าวไกลได้ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวในอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะโอกาสดีอาชีพที่ท่านสร้างขึ้นมานี้จะโฉลกกับท่าน ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงใน ในการงานในผลงานในสินค้าของท่านนะคะ จะมีผู้คนบอกกล่าวต่อๆกันไปใน สินค้าของท่านหรือชื่อเสียงของท่านแล้วก็จะมีคน มารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะ เป็นอันว่าดีดีนะคะไม่ว่าท่านทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้เรานี้อาจจะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะก้าวหน้าขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้ หากแม้นว่า ท่านที่ต้องการอยากจะโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโยกย้ายสถานที่ทำงาน ในช่วงเดือนนี้หากแม้นว่าท่านอยากจะย้ายก็ย้ายได้เลยนะคะเพราะว่า จะเป็นช่วงโอกาสดีหาก ถ้าเราได้โยกย้ายมันจะเกิดเป็นโชคเป็นลาภเป็นผลดีกับตัวเรา ย้ายไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ การโยกย้ายมันจะดีกว่าอยู่นิ่งๆกับที่นะคะ ท่านที่ทำงานที่ว่า นอกภาคสนามอะไรนี้จะจะโฉลกมากมากเลยนะคะในช่วงการสร้างงานในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่าท่านนี้จะได้ไป รู้แหล่งงานต่างๆที่ไม่เคยพบเคยเจอเห็นแล้วนำมาพัฒนานำมาปรับปรุงประยุกต์ใช้และจะก่อเกิดแห่งความสำเร็จมากมายเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าด้านการงานดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูแลสนับสนุนท่านดี ทีนี้มาดูท่านนักศึกษาเล่าเรียนในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบก็สอบผ่านนะคะ หรือท่านใดคาดหวังอยากจะได้เกรด เอ ท่านก็ได้เกรด เอ หรือนักศึกษาท่านใดที่เรียนจบแล้วไปสมัครงานช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านไปสมัครงานที่ไหนท่านก็ได้งานนะคะ ได้งานทันทีเพราะว่าจะมีคนรับท่านนี้เข้าทำงาน อย่างรวดเร็วเลยนะคะไม่ต้องคอยเนิ่นนานหรือไปสมัครงานที่ไหนก็จะมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านให้ท่านได้งานที่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งการไปสมัครสอบเข้าทำงานรับราชการก็เช่นกันนะคะ ถ้าช่วงเดือนธันวานี้ ไปสมัครแล้วมีการเทสข้อสอบมีการสอบข้อเขียนท่านก็สอบข้อเขียนผ่านนะคะ หรือหากแม้นว่าท่านใดที่เคยสอบข้อเขียนผ่านแล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ได้สอบสัมภาษณ์ ท่านก็สอบสัมภาษณ์ผ่านนะคะ สอบสัมภาษณ์ผ่านแล้วก็จะได้งานได้ทำงานรับราชการดังที่ใจปรารถนานะคะ <coughs> โอเคการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งการเงิน สำหรับการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ สำหรับการเงินในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไม่ว่าท่านจะมีไอเดียอะไรในการที่จะมาจัดสรรในการบริหารการเงิน เพื่อให้มันได้ดีขึ้นนะคะ เพื่อจะทำให้มันดีขึ้นได้ขยับขยาย หรือว่ามาเก็งกำไรหรือว่า ใช้ไอเดียที่จะสร้างสรรค์ในการเงินเพื่อที่ให้มันดีขึ้นได้ มีเงินมากมายเป็นกอบเป็นกำหรือลงทุนอะไรก็ตามและมีความท่านก็จะได้มีความคิดความอ่านมีไอเดียที่ดี ที่จะมาพัฒนา ให้การเงินของท่านนี้ได้ดีขึ้นเป็นกอบเป็นกำดีขึ้นมากและท่านก็จะเห็นผลทันตาเห็นนะคะหรือบางคนที่แม่หมอบอกว่าช่วงจังหวะเดือนนี้ท่านที่เกิดราศี กุมภ์ท่านจะได้ดีมี มีโอกาสดีได้ไปเผชิญโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดนนั่นก็หมายความว่าท่านอาจจะได้ไปเจอเจออะไรดีๆใหม่ๆที่ไม่เคยได้พบเจอพบเห็นแล้วเห็นแล้วท่านก็นำเอามา มีไอเดียนำเอามาประยุกต์ใช้ในการจัดสรรบริหารการเงินของท่าน แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในการเงิน สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้มันก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ทันตาทันใจอยู่เหมือนกันในด้านการเงินนะคะ ก็ถือเป็นว่างานดีเงินดีในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดือนสุดท้ายแห่งปีท่านก็โชคดีในการงานการเงินนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่ง ความรักนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศี กุมภ์เรื่องแห่งความรักโดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะ สำหรับคนโสดแล้ว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ยังไม่แจ่มใสนะคะ ช่วงเดือนนี้ กามเทพอาจจะนอนหลับอยู่ กามเทพนอนหลับยังไม่ออกมาแผงสอน เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ท่านที่เกิดราศี กุมภ์ อาจจะต้อง อยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะช่วงเดือนนี้ ต้องรักษาความเป็นอิสระภาพแห่งความเป็นโสดไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ก็ยัง ไม่มีใครมาขายขนมจีบนะคะหรือหากแม้นมีใครมาขายขนมจีบมารักมาชอบมาอะไรแต่ถ้าว่า ท่านอาจจะไม่ไม่มีความคิด อาจที่อยากจะมีรักอ่ะคือคือคือบางทีอาจจะอยากมีรักอยู่ แต่ว่า มีความรักเข้ามามากมายมาจีบแต่ว่าแต่ละรักนั้นมันมันไม่โอเคสำหรับตัวท่านนะคะ คือบางทีท่านอาจจะเลือกมากหรือว่าเรื่องมากหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คือเป็นว่าจึงเป็นจังหวะช่วงดวงชะตาของเรายังไม่ถึงกฎเกณฑ์ในการที่เราจะมีคู่ยังไม่มีความรักเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดอิสระเสรีดีนะคะก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างงานสร้างเงินเพราะว่าแม่หมอบอกว่า ช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านโชคดีมากในเรื่องแห่งการงานและการเงินอะไรจะดีเท่าเงินงานนั้นไม่มีอีกแล้วนะคะ โอเค สำหรับคนโสดก็ต้องต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่หรือเป็นครอบครัวนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ก็มันจะตรงข้ามกับคนโสด ความรักความผูกสัมพันธ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความผูกสัมพันธ์ที่อบอุ่นเข้าอกเข้าใจกันมีความรักที่เป็นเหตุเป็นผลต่อกันเคลียร์กันปรับความเข้าใจให้ซึ่งกันและกันได้ลงตัวได้ดี หากแม้นว่าที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมา ความรักความผูกสัมพันธ์ท่านที่เป็นคู่มีครอบครัว ความรักอาจจะยังไม่ลงเอยไม่ลงตัวไม่สวีทหวาน นะคะพอมาสู่เดือนธันวาเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ เหมือนบุญหนุนนำ ความรักก็เริ่มสวีทหวานนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่จืดชืดเย็นชามีสวีทหวาน อิ่มเอมนะคะ สดชื่นแจ่มใสดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเมื่อความรักคู่ดีแล้วขอแนะนำว่า เดือนสุดท้ายแห่งปีก็ ชวนกันไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไปทั้งครอบครัว แล้วบุญก็จะหนุนนำให้ท่านนี้มีครอบครัวที่ดีขึ้นมีความสุขทั้งสามีและภรรยาและลูกเต้านะคะ โอเค ความรักของคนมีคู่ดีนะคะคนโสดก็โสดไปก่อนที่เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศีกุมภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของท่านยังมันยังตกมานิดหนึ่งนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าท่านนี้ จะมีเคราะห์อยู่นะคะ ทีนี้บางคน ที่ว่ามีเคราะห์นั้น มันก็จะมีทั้งบางคนก็มีเคราะห์ใหญ่ มีเคราะห์มากบางคนก็มีเคราะห์เพียงเล็กน้อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ บุญธรรมกรรมแต่งอะไรประมาณนี้นะคะ หมายถึงบางคนเน้นเรื่องทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลมากมายเคราะห์กรรมต่างๆมันก็อาจจะมีน้อยๆ บางคน หากไม่สร้างบุญมากหรือว่าอาจคิดไม่ดีบางที มันก็เหมือนว่าทำดีได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะเน้นเรื่องว่า เคราะห์นี้มันจะเกิดขึ้นในจุดที่ว่า ทำดีได้ดี ทำไม่ดีมันก็รับกรรมไปอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมี เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา บางคนเจ็บป่วยหนักถึงขั้นว่าได้มีเกณฑ์ว่าได้ผ่าตัดนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หรือบางคนก็มีเรื่องหนักอกหนักใจ เป็นปัญหาใหญ่ หาหนทางออกได้ยากอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นปัญหาที่ ตันหาทางออกได้ยากอย่างนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่ามันก็มีเคราะห์อยู่ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนธันวานี้เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าขอแนะนำให้ท่านที่เกิดในราศีกุมหากแม้นว่ามีเวลาก็ ให้ให้ไปทำ ไปทำบุญเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะคะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรหรือว่าทำอะไรก็ได้นะคะที่มันทำให้เราเป็นสุขใจก็ขอให้ท่านทำคิดดีทำดีแล้วกุศลผลบุญมันก็จะเปิดทางแสงสว่างมันก็จะมาปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านนี้ไม่ให้เกิดพยันอันตรายใดๆถึงแม้ว่าคราใดเหมือนมันจะมีเหตุร้ายไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเราบุญที่เราสร้างมามันก็จะ ช่วยเหลือ ขจัดปัดเป่าสิ่งร้ายๆนั้นออกไปได้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านที่เกิดในราศี กุมภ์มันจะเน้นเรื่อง คุณงามความดีนะคะมันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ช่วง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ช่วงนั้น ดวงชะตาของท่านนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านแห่งการเงิน และจะเห็นผลชัดเจนดีมากการเงินการงาน โดยเฉพาะท่านไหนใดที่เน้นเรื่อง การ เน้นเรื่องการทำบุญทำทานสวดมนต์ อะไรอย่างนี้คือคือมันจะเห็นผลชัดเจนดีมากในการสร้างเงินสร้างงานนะคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือคนอื่นก็ทำดีสร้างบุญทำบุญทำทานอยู่เช่นกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนั่นแหละ ก็ถ้าบางแต่ส่วนมากแล้ว คือมันช่วงนี้ ดวงชะตามันหนุนเรื่องว่า บุญ จะช่วยในการแก้ไขสถานการณ์ให้ท่านนี้ไปได้ดีมากดีน้อยดีปานกลางอะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ บุญมันจะชี้วัดดวงชะตาของท่าน นะคะ และในช่วงปลายๆ เดือนนี้ ท่านที่เกิดราศี กุมภ์ก็จะโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน ท่านจะมีโชคฟุกๆในเรื่องการเงินเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะไม่มีการมีงานทำ แต่ถ้าว่าท่านก็ยังโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน บางคนก็ มีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือบางคน ก็มีคน มาอุปถัมภ์ค้ำจุน ช่วยเหลือด้านการเงินการทอง หรือคนที่ผู้สูงอายุ ช่วงเดือนธันวาไปปลายเดือนธันวา ก็จะมีลูกเต้าลูกหลานแสดงความกตัญญูมาช่วยเหลือ ให้เงินให้ทองอะไรกับท่านทำให้ท่านนี้ได้เป็นสุขใจเป็นปลื้มใจนะคะเอาเป็นว่าสรุปแล้วท่านที่เกิดในราศี กุมภ์ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานวัยชราวัยอะไรก็แล้วแต่ ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องแห่งการเงินดีมากๆเลยนะคะ โอเคก็ขอให้ท่านจงโชคดีในเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ และอย่าลืมเมื่อท่านโชคดีแล้วก็ ทำบุญทำทานแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแล้วกุศลผลบุญจะ ยิ่งเปิดทางแสงสว่างให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ต้อนรับปีใหม่ได้อย่างมีความสุขราบรื่นปราศจากอุปสรรคปัญหาทุกอย่างทุกประการนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ดูเป็นภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง หากแม้นว่า ท่านใดอยาก จะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงชะตาของเราแล้ว ก็ขอให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้ มันจะเป็นดวงเฉพาะส่วนตัวของท่าน หากแม้นว่าท่านอยู่ห่างไกลกันไม่สะดวกมาดูที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อน และถ้าดูทางออนไลน์เราก็ เปิดกล้องวิดีโอดูและท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วย ญาณสัมผัสพิเศษของท่านแล้วคำตอบออกมามันก็แม่นยำฉมังเหมือนเราเดินมาสัมผัสด้วยมือของท่านจริงๆเช่นเดียวกันนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านนี้ จงโชคดีนะคะขอให้แม่หมอขออวยพรขอให้ท่านนี้ จงโชคดีมีความสุขทั้งใจและกาย ขอให้ท่านนี้จงพ้นจากทุกข์จากโศกพ้นจากโรคจากภัยพ้นจากสัพเคราะห์เสียดจังไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียง แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะเดือนหน้าปีหน้าพบกันอีกครั้งนะคะเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ช่วงเดือนนั้นเรามา สดชื่น Happy New Year กันอีกครั้งนะคะโอเค แม่หมอขอขอบคุณทุกๆคนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.